การบ้านที่ 8 เรื่องโปรแกรมประยุกต์ฐานข้อมูล จัดทำโดยนางสาวปฏิมา ธาราชา สรุป โปรแกรม Microsoft Access เป็นโปรแกรมระบบจัดการฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ที่นิยมใช้อย่างแพร่หลาย ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ เข้าด้วยกันเป็นระบบฐานข้อมูล สามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการสอบถามได้ง่ายและรวดเร็ว โดยการจัดเก็บข้อมูลอยู่ในรูปแบบของตารางข้อมูล ป้อนและแก้ไขตารางข้อมูลได้ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางข้อมูลได้ สร้างแบบสอบถาม สร้างแบบฟอร์ม และสร้างรายงานได้ โปรแกรม Microsoft Access จะเก็บฐานข้อมูลที่ประกอบด้วย Object ต่างๆ ดังนี้ 1. ตาราง เป็นส่วนที่เก็บโครงสร้างของฐานข้อมูลและข้อมูลต่างๆ ที่มีในฐานข้อมูล 2. แบบสอบถาม เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสอบถามเลือกดูข้อมูลเฉพาะส่วนที่ต้องการและแก้ไข เพิ่ม ลบข้อมูลในตารางได้ 3. ฟอร์ม เป็นเครื่องมือช่วยในการทำงานกับข้อมูลจากตาราง หรือแบบสอบถาม เป็นหน้าต่างที่ให้ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลแต่ละเรคคอร์ดในตาราง และยังสามารถแก้ไข เพิ่ม ลบข้อมูลต่างๆ ได้ 4. รายงาน เป็นเครื่องมือที่ใช้แสดงผลข้อมูลในฐานข้อมูล สามารถนำข้อมูลมาคำนวณ จัดกลุ่ม หรือจัดรูปแบบได้ตามต้องการ แล้วพิมพ์ออกมาเป็นรายงาน 5. เพจ เพจเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นำเสนอข้อมูลในฐานข้อมูลผ่านทางเว็บเพจได้ 6. มาโคร เป็นคำสั่งที่ช่วยให้ Microsoft Access ทำงานได้อย่างอัตโนมัติ เช่น ต้องการพิมพ์รายงานจากฟอร์ม โดยตั้งปุ่มพิมพ์ไว้ เมื่อคลิกเมาส์บนปุ่มพิมพ์ ก็จะพิมพ์รายงานออกมาทันที สามารถใช้มาโครเปิดตารางแบบสอบถาม หรือพิมพ์รายงานได้ตามที่ต้องการ 7. โมดูล เป็น Object ที่เก็บคำสั่งโปรแกรมที่เขียนขึ้นด้วยภาษา Visual Basic ต้องการที่จะเขียนโปรแกรมที่มีความสามารถควบคุมการทำงานได้มากขึ้น